สวัสดีครับวันนี้ koi to u นะครับก็มาอัปเดตงานนะครับบ่อบ้าน Perfect หมู่บ้าน Perfect Masterpiece ลาดกระบังนะบ้านคุณอเนกนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ก่อแบบนอกแล้วนะครับ โดยใช้ อิฐมอญแดงนะครับ เพราะว่าเป็นบ่อทรง freeform นะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่อปลา นะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้จะเป็นลำธารนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำเป็น คลิปวิดีโอนะครับ ให้ดูเป็นช่วงจังหวะของการทำแต่ละขั้นตอนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการก่อแบบนอกนี่ครับ เห็นไหมครับลำธาร ตรงนี้เราทำเป็นแบบไว้ก่อน เว้าทรง freeform ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการผูกเหล็กทำโครงสร้างขึ้นมา ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นตัวในส่วนของบ่อปลา บ่อปลาเป็นทรง freeform นะครับ freeform ตรงนี้เนี่ยมีแนวยาว เราก็ดีไซน์นะครับ เดินพวกระบบท่อสะดืออะไรต่างๆ ไว้ทั้งหมดสามจุด สังเกตแต่ละจุดเนี่ยเราจะมี hanger นะครับ จริงๆคือนี่นะครับ บ่อนี้เราผูกเหล็กหนึ่งชั้น ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการฝังท่อไว้ในดิน นี่นะครับ เราจะมี hanger ห้อย เห็นไหมครับ ห้อยเพื่อ support ท่อนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แต่ท่ออย่างเดียวไปแล้วก็เทปูนนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับมี hanger support hanger เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นตัวห้อยท่อ เวลาระยะยาวนะครับ ท่อพวกนี้จะไม่มีการแตกหักหรือว่าทรุดลงไปนะครับ เพราะว่าเรามีการห้อยอยู่นะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับ หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผูกเหล็ก การผูกเหล็กของเราเนี่ยเราไม่ได้วางเหล็กของเราไว้แนบกับพื้นเห็นไหมครับ เราจะมีการลอยเหล็กขึ้นมาเหนือพื้น เห็นไหมครับ มีขาตั้ง เวลาเราเทไปปุ๊บเนี่ยปูนกับเหล็กเนี่ย มันก็จะอมกันได้พอดี ไม่ใช่ว่า วางเหล็กแบนๆติดกับพื้นไปเลย แล้วก็เทปูนไปเลยอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มาตรฐานทุกขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของขั้นตอนการขึ้นเหล็กผนัง แล้วเดี๋ยวเราจะเทพื้นก่อนนะครับ ตัวเหล็กต่างๆที่เราขึ้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นระยะทาบทั้งหมดหกสิบเซนนะครับ ทาบเหล็ก ส่วนตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกอง นะครับ บ่อกองตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็นช่องกองหลายๆช่อง นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีหนึ่งอีก episode หนึ่งนะครับ ช่วงจังหวะบ่อนี้เนี่ย น้ำลำธารบ่อปลาบ่อกองเนี่ยมันมีรอยต่อตรง gap ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเป็นท่อ ท่อตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยมันจะมีการ crack ถ้าสมมติบ่อนี้ทรุดบ่อนี้ทรุดปุ๊บเนี่ยท่อจะหัก แล้วมันจะเกิดการรั่วถูกไหมฮะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมีการทำโครงเหล็ก support รับ ให้เป็นเนื้อโครงสร้างเดียวกันทั้งหมด ดังนั้นตรงนี้ก็ปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือการจ้างงานจากทางเรานะครับ koi to u นะครับ เราจะใส่ใจให้ตั้งแต่โครงสร้างนะครับ ยัน ถึงระบบ บ่อปลาบ่อกองต่างๆนะครับ ดังนั้นเลี้ยงปลามีความสุขแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ทีมงานเรา เดี๋ยวรอรับชมไปเรื่อยๆนะครับบ่อนี้จัดสวนกับอาจารย์ไม้นะครับ รับรองสวยแน่นอนนะครับ